แล้วก็แช่ไว้คืนนึงเนาะจ้ะก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ไปเบิ่งวิธีทำกันเลยเนาะจ้ะเพื่อนๆ เมนูคลายร้อนจ้ะ แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะ ได้เอาไปแช่ก่อน นี่จ้ะเพื่อนๆกรอกใส่ถุงแล้วกะ นี่ก็จะได้แล้วเนาะมีสี่อย่าง แล้วเสร็จแล้วเขาก็จะกรอกใส่ถุงเนาะจ้ะเพื่อนๆกรอกใส่ถุงถุงก็ต้องเอาถุงใหญ่เอาเนาะจ้ะเพื่อนๆใครมักหวานหลายหวานน้อยก็ซิมเอาเนาะจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้า สอนก้นขึ้น นี่จ้ะ ก็เป็นนมเย็นแล้วนะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นน้ำแดง นี่ก็จะได้แล้วเนาะมีสี่อย่าง แล้วเสร็จแล้วเขาก็จะกรอกใส่ถุงเนาะจ้ะเพื่อนๆกรอกใส่ถุงถุงก็ต้องเอาถุงใหญ่เอาเนาะจ้ะเพื่อนๆใครมักหวานหลายหวานน้อยก็ซิมเอาเนาะจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้า สอนก้นขึ้น นี่จ้ะ ก็เป็นนมเย็นแล้วนะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นน้ำแดง นี่ก็จะได้แล้วเนาะมีสี่อย่าง แล้วเสร็จแล้วเขาก็จะกรอกใส่ถุงเนาะจ้ะเพื่อนๆกรอกใส่ถุงถุงก็ต้องเอาถุงใหญ่น้ำแดงยายก็จะเอาน้ำ เฮลูบอยสีแดงใส่เนาะจ้ะเพื่อนๆแช่ไว้คืนนึงเนาะจ้ะเพื่อนๆ กัดก้นดูดเลยเนาะเพื่อนๆนี่จ้ะกัดก้นดูด เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยเนาะจ้ะเฮ็ดใส่กรอกใส่ถุง เฮ็ดบ่ยากจ้ะเพื่อนๆหวาน หวานเย็นเนาะ เมนูคลายร้อนเนาะจ้ะหน้าร้อนเฮากะ อันนี้ก็ยายก็จะจ้า อันนี้ก็จะเป็นน้ำแดงเนาะจ้ะเพื่อนๆน้ำแดงอันนี้ก็จะเป็นน้ำชาไทยเนาะจ้ะ น้ำเขียว <laughs> ลูกบ่อยนะจ๊ะใกล้จะหมดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นน้ำเขียว ยายบ่มีผงชาไทยเนาะยายก็จะเอาแบบขวดสำเร็จเลย นี่นะจ๊ะเพื่อนๆหวานเย็นในตำนานของยายทิวนิ้วเสร็จแล้วเนาะจะเป็นน้ำแดง ส่วนน้ำเขียวก็เฮ็ดบ่ยากเฮ็ดคือกันเนาะจ้ะเพื่อนๆเทสีเขียวใส่เนาะจ้ะ ความหวานเท่ากับซิมน้ำเขียวอันนี้ก็จะเป็นน้ำเย็นจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายทิวนิ้วจะจะเป็นน้ำแดง ส่วนน้ำเขียวก็เฮ็ดบ่ยากเฮ็ดคือกันเนาะจ้ะเพื่อนๆเทสีเขียวใส่เนาะจ้ะ ความหวานเท่ากับซิมไว้มัด พอจะกรอกใส่ถุงเสร็จแล้วเฮาก็เอาไป แช่ซองฟิตไว้คืนนึงเนาะจ้ะเพื่อนๆไว้คืนนึง น้ำให้ลูกบอยสีแดงใส่ แล้วยายก็จะเทน้ำเปล่าใส่เนาะจ้ะเพื่อนๆเทน้ำเปล่าใส่ นี่จ้ะก็จ้ะเพื่อนๆแล้วก็จะมีนมโรงเรียนนะจ๊ะลูกได้นมโรงเรียนมาก็เอามาเฮ็ดได้เนาะจ้ะอันนี้ยายจะเฮ็ดเป็นนมเย็นเนาะจ้ะเพื่อนๆแล้วก็มีเนาะจ้ะเพื่อนๆเอาถุงขนาดซ้ำนี้เนาะเตรียมถุงแล้วก็เตรียมยางให้ลูกบ่อยนะจ๊ะใกล้จะหมดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นน้ำเขียว ยายบ่มีผงชาไทยเนาะยายก็จะเอาแบบขวดสำเร็จเลยน้ำน้ำเย็นเนาะ น้ำเปล่าห้องนี้แหละจ้ะเพื่อนๆยายก็ส่วนประกอบที่จะเฮ็ดหวานเย็นในตำนานของยายก็จะมีตำนี้ เฮ็ดบ่ยากจ้ะเพื่อนๆหวาน หวานเย็นเนาะ เมนูคลายร้อนเนาะจ้ะหน้าร้อนเฮากะ อันนี้ก็ยายก็จะเอาเนาะจ้ะเพื่อนๆใครมักหวานหลายหวานน้อยก็ซิมเอาเนาะจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้า ลูกบ่อยนะจ้ะใกล้จะหมดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นน้ำเขียว ยายบ่มีผงชาไทยเนาะยายก็จะเอาแบบขวดสำเร็จเลย แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะ ยายเอาไปแช่ก่อน นี่จ้ะเพื่อนๆกรอกใส่ถุงแล้วก็เอาเนาะจ้ะเพื่อนๆใครมักหวานหลายหวานน้อยก็ซิมเอาเนาะจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้า เอาไปแช่ไว้คืนนึงเนาะจ้ะเพื่อนๆแช่ไว้คืนนึงแล้วก็มาพอกันเนาะยายตอนมันแข็งแล้วยายจะออกมาสู่กินเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะเพื่อนๆแล้วก็จะมีนมโรงเรียนเนาะจ้ะลูกได้นมโรงเรียนมาก็เอามาเฮ็ดได้เนาะจ้ะอันนี้ยายจะเฮ็ดเป็นนมเย็นเนาะจ้ะเพื่อนๆแล้วก็มีจะเป็นน้ำแดง ส่วนน้ำเขียวก็เฮ็ดบ่ยากเฮ็ดคือกันเนาะจ้ะเพื่อนๆเทสีเขียวใส่เนาะจ้ะ ความหวานเฮาก็ซิมตัดก่อนเนาะจ้ะเพื่อนๆตัดแล้วยายก็จะเทใส่ถ้วยจ้ะเพื่อนๆแล้วก็จะมีนมโรงเรียนเนาะจ้ะลูกได้นมโรงเรียนมาก็เอามาเฮ็ดได้เนาะจ้ะอันนี้ยายจะเฮ็ดเป็นนมเย็นเนาะจ้ะเพื่อนๆแล้วก็มีใบมัด พอจะกรอกใส่ถุงเสร็จแล้วเฮาก็เอาไป แช่ซองฟิตไว้คืนนึงเนาะจ้ะเพื่อนๆไว้คืนนึง เอาเนาะจ้ะเพื่อนๆใครมักหวานหลายหวานน้อยก็ซิมเอาเนาะจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้า นี่นะจ้ะเพื่อนๆหวานเย็นในตำนานของยายทิวนิ้วเสร็จแล้วเนาะ แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะ ยายเอาไปแช่ก่อน นี่จ้ะเพื่อนๆกรอกใส่ถุงแล้วกะ นี่ก็จะ ได้แล้วเนาะมีสี่อย่าง แล้วเสร็จแล้วเขาก็จะกรอกใส่ถุงเนาะจ้ะเพื่อนๆกรอกใส่ถุงถุงก็ต้องเอาถุงใหญ่พอแต่น หวานเย็นแข็งแล้วก็เอาออกมากินเนาะจ้ะนี่เนาะเอากรอกใส่ถุงไว้จังซี่เนาะจ้ะเพื่อนๆกรอกใส่ถุงน้ำให้ลูกบอยสีแดงใส่ แล้วยายก็จะเทน้ำเปล่าใส่เนาะจ้ะเพื่อนๆเทน้ำเปล่าใส่ นี่จ้ะกระถึง นี่นะจ้ะเพื่อนๆหวานเย็นในตำนานของยายทิวนิวเสร็จแล้วเนาะจ้ะนี่น้ำแดงอันนี้ก็จะเป็นชาไทยเนาะจ้ะเพื่อนๆชาไทย อันนี้น้ำเขียวจ้ะเพื่อนๆยายเฮ็ดจ้ะเพื่อนๆแล้วก็จะมีนมโรงเรียนเนาะจ้ะลูกได้นมโรงเรียนมาก็เอามาเฮ็ดได้เนาะจ้ะอันนี้ยายจะเฮ็ดเป็นนมเย็นเนาะจ้ะเพื่อนๆแล้วก็มีแล้วก็แช่ไว้คืนนึงเนาะจ้ะก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ไปเบิ่งวิธีทำกันเลยเนาะจ้ะเพื่อนๆ เมนูคลายร้อนจะ
เอามาใส่ช่องฟรีซนะจ้ะเอาไว้คืนหนึ่ง
แล้วก็แช่ไว้คืนนึงเนาะจ้ะก็จะออกมาเป็นแบบนี้ไปเบิ่งวิธีทำกันเลยเนาะจ้ะเพื่อนๆ เมนูคลายร้อนจ้ะจ้ะเพื่อนๆแล้วก็จะมีนมโรงเรียนเนาะจ้ะลูกได้นมโรงเรียนมาก็เอามาเฮ็ดได้เนาะจ้ะอันนี้ยายจะเฮ็ดเป็นนมเย็นเนาะจ้ะเพื่อนๆแล้วก็มีเริ่มเฮ็ดกันเลยเนาะจ้ะเพื่อนๆ ยายก็จะเทชาไทยใส่ถ้วยไว้เนาะจ้ะอันนี้นมโรงเรียนเนาะจ้ะเพื่อนๆเอาถุงขนาดซ้ำนี้เนาะเตรียมถุงแล้วก็เตรียมยางเอาน้ำให้ลูกบอยใส่เนาะจ้ะเพื่อนๆน้ำให้ลูกบอยใส่ นี่จ้ะน้ำให้ลูกบอยใส่ แล้วก็เอาซ้อนคนเนาะจ้ะเพื่อนๆ แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะ ยายเอาไปแช่ก่อน
นี่จ้ะเพื่อนๆ กรอกใส่ถุงแล้วก็
น้ำน้ำเย็นเนาะ น้ำเปล่าเฮานี่แหละจ้ะเพื่อนๆยายก็ส่วนประกอบที่จะเฮ็ดหวานเย็นในตำนานของยายก็จะมีตำนี้ เอาไปแช่ไว้คืนนึงเนาะจ้ะเพื่อนๆแช่ไว้คืนนึงแล้วก็มาพอกันเนาะ ยายตอนมันแข็งแล้วยายจะออกมาสู่กินเนาะจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะจ้ะเพื่อนๆหวานเย็นในตำนานของยายทิวนิวเสร็จแล้วเนาะจ้ะเพื่อนๆแล้วก็จะมีนมโรงเรียนเนาะจ้ะลูกได้นมโรงเรียนมาก็เอามาเฮ็ดได้เนาะจ้ะอันนี้ยายจะเฮ็ดเป็นนมเย็นเนาะจ้ะเพื่อนๆแล้วก็มีน้ำให้ลูกบอยสีแดงใส่ แล้วยายก็จะเทน้ำเปล่าใส่เนาะจ้ะเพื่อนๆเทน้ำเปล่าใส่ นี่จ้ะก็
เอามาใส่ช่องฟรีซนะจ้ะเอาไว้คืนหนึ่ง
แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะ ยายเอาไปแช่ก่อน
นี่จ้ะเพื่อนๆกรอกใส่ถุงแล้วกะ
นี่ก็จะได้แล้วเนาะมีสี่อย่าง แล้วเสร็จแล้วเขาก็จะกรอกใส่ถุงเนาะจ้ะเพื่อนๆกรอกใส่ถุงถุงก็ต้องเอาถุงใหญ่น้ำเขียวอันนี้ก็จะเป็นน้ำเย็นจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวยายทิวนิ้วจะ นี่ก็จะได้แล้วเนาะมีสี่อย่าง แล้วเสร็จแล้วเขาก็จะกรอกใส่ถุงเนาะจ้ะเพื่อนๆกรอกใส่ถุงถุงก็ต้องเอาถุงใหญ่ไว้มัด พอจะกรอกใส่ถุงเสร็จแล้วเขาก็เอาไป แช่ซองฟิตไว้คืนนึงเนาะจ้ะเพื่อนๆไว้คืนนึง จ้ะเพื่อนๆแล้วก็จะมีนมโรงเรียนนะจ๊ะลูกได้นมโรงเรียนมาก็เอามาเฮ็ดได้เนาะจ้ะอันนี้ยายจะเฮ็ดเป็นนมเย็นเนาะจ้ะเพื่อนๆแล้วก็มีเพื่อนๆยายจะพามาเฮ็ด หวานเย็นในตำนานเนาะจ้ะอันนี้ก็จะเป็นน้ำเฮลูบอยนะจ๊ะใกล้จะหมดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นน้ำเขียว ยายบ่มีผงชาไทยเนาะยายก็จะเอาแบบขวดสำเร็จเลย เฮ็ดบ่ยากจ้ะเพื่อนๆหวาน หวานเย็นเนาะ เมนูคลายร้อนเนาะจ้ะ